สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง เช็คด่วน สิ้นวิบากกรรมความรัก คนลายมือกากบาท กลางฝ่ามือ ในอดีตชาติ ส่งผลในชาตินี้ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟัง ฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ ดั่งคำพยากรณ์ของครูบาอาจารย์ และหมอดูทั้งหลายนั้น ก็ได้บอกเอาไว้ว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น คือผู้ที่มีบุญ เป็นเทวดาลงมาเกิด เป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ หรือมีซิกเซนส์ ชอบการสังเกต ถ้านำไปสอนใคร หรือเป็นห่วงใคร ก็จะดี แต่ถ้านำมาใช้กับตนเอง โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก ถ้าไม่ตลกนำ หรือหัวเราะนำ คุณก็จะกลายเป็นคนหวาดระแวงได้ง่ายค่ะ อย่างเช่น ความฉลาดของคุณก็จะนำไปสู่การสังเกต ความพฤติกรรม คอยจับผิดแฟน หรือคนรัก จะกลายเป็นคนที่หวาดระแวง ทำให้หลายคนอยู่ไม่ได้ กลายเป็นวิบากกรรม ซึ่งวิบากกรรมความรักของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีเก้าข้อดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง จะทำให้คุณเป็นคนทุกข์ เพราะคนรักเจ้าชู้ค่ะ ซึ่งสาเหตุของกรรมมาจากในอดีตชาติ หรือแม้แต่ชาติปัจจุบันเป็นคนเจ้าชู้ ไม่รักใครมั่นคง ชอบหลอกผู้อื่นให้อกหัก มีพฤติกรรมนอกใจคู่รักเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งวิธีลดกรรม หรือแก้กรรมนี้ ให้คุณลดบาปกรรมที่ตัวคุณเอง โดยเริ่มประพฤติดี ปฏิบัติดี ทั้งความคิด กาย และวาจาใจ หากตนเองมีพฤติกรรมเป็นคนหลายใจ ก็ให้เลิกเสีย เพราะจะเป็นบาปส่งให้คนรักของคุณ นอกใจคุณอยู่ร่ำไป หากคุณรักเป็นคนเจ้าชู้มาก ก็ให้ปรับพฤติกรรมของคุณเสีย การหวาดระแวงและจับผิด หรือทะเลาะเบาะแว้ง เพราะเรื่องนี้จะเป็นการสร้างเวรสร้างกรรม และเริ่มใหม่อยู่ตลอดเวลา นอกจากจะระงับปัจจุบันไม่ได้แล้ว ยังทำให้เรื่องราวลุกลามใหญ่โตอีกด้วย พยายามทำบุญให้จิตใจผ่องใส ให้ทำบุญและอธิษฐานจิตบ่อยๆ เพื่อให้หมดเวรหมดกรรมตรงนี้เสีย จะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีงามต่อชีวิตของคุณค่ะ วิบากกรรมที่สองคือทำให้คุณสูญเสียคนที่รักแบบจากกันตลอดชีวิตค่ะ สาเหตุของกรรมมาจากในอดีตของคุณ คนที่คุณรักได้ทำกรรมหนักในการตัดชีวิตผู้อื่น อาจจะเป็นการฆ่าคนหรือสัตว์ประเภทต่างๆ อาจเป็นบาปที่เกิดจากการฆ่าสัตว์ หรือคนรักกัน หรือทำให้คนแตกแยกจากกัน ส่วนคุณนั้นอาจจะเป็นผู้สมคบคิด หรืออาจเป็นผู้ที่ลงมือฆ่าชีวิตคน หรือสัตว์นั่นเอง แต่คนที่คุณรักอาจเป็นผู้ลงมือทำ เมื่อคนที่คุณรักได้ตายไปในชาตินี้ คุณจึงต้องรับวิบากกรรมแทน มีความโศกเศร้า ทนทุกข์ และทรมาน เพราะการจากไปของคนที่คุณรักค่ะ ซึ่งวิธีลดกรรมก็คือ ต้องทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆ ให้ปล่อยนกปล่อยปลา ไถ่ชีวิตโคกระบือ โดยเอาไปปล่อยในสถานที่ที่เหมาะสม เพื่อให้เขามีชีวิตรอดค่ะ และอย่าลืมให้คุณอธิษฐานจิต แผ่เมตตาให้แก่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งคนที่คุณรัก ผู้ที่ได้จากไป รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรของคุณทั้งหมดด้วยนะคะ วิบากกรรมข้อที่สามคือทำให้คุณเจ็บปวดทรมานใจ จากการรักเขาข้างเดียว สาเหตุของกรรมมาจากในอดีตนั้น เคยแอบเครียดแค้น พยาบาท หรือลบหลู่ผู้ที่คุณแอบรักในชาตินี้ จากกรรมที่คุณทำร้ายผู้นั้นทางใจ โดยที่ผู้นั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย ชาตินี้จึงส่งผลทำให้คุณเจ็บปวดทรมานใจ อยู่ฝ่ายเดียว วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม หากรู้ตัวว่าเป็นผลจากกรรมที่คุณเคยคิดไม่ดีต่อเขา ก็ให้คุณทำใจเสียว่า ความรักที่คุณมีให้เขาเป็นเพียงกรรมเก่า หลังจากนั้นให้ตั้งจิตอธิษฐาน ขออภัย ขออโหสิกรรมจากเขาเสีย แล้วหมั่นทำบุญอธิษฐานจิต แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา เมื่อคุณเจอเขาก็ให้ทำตัวให้เป็นปกติ คำนี้เกิดขึ้นจากใจคุณ และคุณพยายามทำให้จบลงที่ใจของคุณนะคะ วิบากกรรมที่สี่ ทำให้คุณอาภัพรักไร้คู่ครองค่ะ สาเหตุของกรรมมาจากในอดีตชาติ คุณเคยผิดลูกผิดเมียเขา หรือทำให้ผู้อื่นไร้คู่ครอง โดยอาจไปแย่งคนรักของผู้อื่นมา โดยไม่ถูกต้อง ไม่ชอบธรรม อาจเคยเป็นเมียน้อย หรือเมียเก็บ จนทำให้ครอบครัวของผู้อื่นนั้นต้องทุกข์ทรมาน วิธีลดกรรมหรือแก้กรรมก็คือให้คุณถือศีลแปดให้มีความบริสุทธิ์งดกิจกรรมทางกามหรือบวชชีบวชพระบวชชีพราหมณ์ให้ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพงานแต่งให้คู่รักความสมหวังในรักและเวลาถวายทานสิ่งใดก็ตามให้เน้นถวายเป็นคู่ค่ะ วิบากกรรมที่ห้าเป็นคนขาดเสน่ห์ไม่มีคนสนใจ สาเหตุของกรรมมาจากในอดีตชาติหรืออาจจะเป็นกรรมที่ทำในชาติปัจจุบันคือไม่ชอบผู้ใด เจอใครก็คิดในแง่อคติไปหมดชอบคิดร้ายต่อผู้อื่นมีนิสัยไม่เป็นมิตรชอบพูดจาให้ร้ายผู้อื่นวิธีลดกรรมหรือแก้กรรมก็คือหากปัจจุบันไม่มีนิสัยดังกล่าวแล้วก็แสดงว่ากรรมในอดีตชาติที่ทำให้ไม่มีใครรักใครชอบเวลาจะรักผู้ใดก็ไม่มีใครรักตอบก็ให้คุณหมั่นทำบุญไหว้พระทุกวันเพื่อทำให้จิตใจผ่องใส ไม่คิดร้ายต่อผู้ใดค่ะ วิบากกรรมที่หกคือทำให้คุณได้คู่ครองที่เลวร้ายสาเหตุของกรรมมาจากในอดีตเคยทุบตีหรือทำร้ายกันมาก่อนอาจจะเคยสมคบคิดทำเรื่องเลวร้ายด้วยกันและในกรณีของเวรกรรมที่เป็นความแค้นต่อกันอาจเคยข่มขืนเขาหรือฆ่าเขาหรืออีกกรณีหนึ่งเคยมีเรื่องบาดหมางทำให้เขาผูกใจพยาบาทโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็เป็นได้วิธีลดกรรมหรือแก้กรรมหากเป็นคู่กรรมนั้นเป็นเพราะมีบาปกรรมมากกว่าคู่ครองของคุณ ให้คุณหมั่นชักชวนกันทำบุญร่วมกันพยายามทำดีกับเขาให้มากๆแผ่เมตตาและอธิษฐานจิตให้เขาเจอสิ่งดีมีความสุขและกลับตัวกลับใจให้ได้ค่ะ วิบากกรรมที่เจ็ดคือทำให้คุณรูปร่างหน้าตาไม่งดงามทำให้ไม่มีผู้ใดมาชอบมารักสาเหตุของกรรมมาจากในอดีตชาตินั้นไม่เคยถวายดอกไม้เครื่องหอมหรือของที่งดงามให้แก่พระพุทธศาสนา ซึ่งวิธีลดกรรมหรือแก้กรรมก็ทำได้โดยการสร้างบุญแต่เป็นไปตามกฎแห่งกรรมที่ว่ากรรมตามเวลาคือบุญชาตินี้จะเปลี่ยนกรรมทำให้เกิดในชาติหน้าเพราะชาตินี้ใบหน้าถูกกรรมทำให้หลอมคงรูปแล้วเปลี่ยนไม่ได้ ยกเว้นการไปทำศัลยกรรมเท่านั้นนะคะ วิบากกรรมข้อที่แปดทำให้คุณได้คู่ครองเป็นคนมีเจ้าของอยู่แล้ว สาเหตุของกรรมมาจากทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ คุณต้องเคยทำผิดศีลข้อสามนั่นเองค่ะ คือชอบเสพกามกับผู้ที่มีเจ้าของอยู่แล้ว วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม ก็คือหากมีสติก็สามารถหยุดบาปในปัจจุบันไว้ได้ พยายามหนีห่างออกมาจากสถานะนั้นที่เป็นอยู่เสีย ส่วนวิธีสร้างบุญคือร่วมเป็นเจ้าภาพช่วยเหลืองานแต่ง หรือถวายทานของคู่ อาทิเช่น ถวายเทียนคู่ พานดอกไม้คู่ และทุกครั้งที่ทำบุญควรอุทิศผลบุญ และแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรที่เคยมีบาปต่อกัน และขออโหสิกรรมค่ะ วิบากกรรมข้อสุดท้ายข้อที่เก้าทำให้คุณจิตใจไม่สงบ มักฟุ้งซ่านเป็นทุกข์ค่ะ สาเหตุของกรรมมาจากบาปทางใจ เช่น เคยทำให้ผู้อื่นเครียดแค้น ผูกพยาบาท โดยที่เขาไม่ได้รับรู้ รู้เรื่องด้วยเลย กรรมชาตินี้ก็คล้ายๆกับการรักเขาข้างเดียว แล้วเป็นทุกข์ แต่กรรมชนิดนี้จะมีเหตุมาจากกรรมทางใจ และเจ้ากรรมนายเวรของคุณอาจจะมีหลายคน อาจจะมีทั้งมีชีวิตและเสียชีวิตไปแล้ว บาปกรรมนี้ทำให้จิตใจสับสน คล้ายๆไร้จุดยืน ไม่มีสมาธิ มักกังวลไปเรื่อยเปื่อย วิธีลดกรรมก็คือ ให้คุณทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน หรือทำทานทุกชนิด อาจจะไถ่ชีวิตของสัตว์ และนั่งสวดมนต์ นั่งสมาธิ ทำวิปัสสนากรรมฐานค่ะ คุณผู้ฟังคะ การทำบุญเกี่ยวกับความรัก เช่น การถวายทาน เป็นคู่ ร่วมทำบุญงานแต่ง ทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่น ได้สมหวัง ได้มีความรัก ก็จะช่วยส่งเสริมให้ความรักของคุณ ได้สมหวังเช่นกันนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญ แชนแนล ได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อ และสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ